ช่วงนี้นะ ช่วงแรกค่ะจะพาไปอยู่กับน้องซันนี่ เอ เอฟ นะคะ
ผมเคยเอาอายขึ้นไปบนเตียงด้วยนั่งนอนนอนดูการ์ตูนกันนี่แหละ แล้วเขาทั้งแล้วก็ตด เหม็นมากแบบเหม็นแบบเหม็นสุดๆ
สุนัขสายพันธุ์นี้ที่แพรจะพาไปรู้จักเนี่ย คุณผู้ชมจะต้องชอบแล้วก็หลงใหลมันแน่นอนค่ะ
การเคลื่อนไหวจะเหมือนกับสุนัขลากเลื่อนเลย จะวิ่งจะหัวก็จะพุ่งไปข้างหน้าแล้วหางก็จะตรงมาด้านหลัง
ที่นี่ค่ะแนะนำอีกที่หนึ่งนะคะ อินุมาชิคาเฟ่ค่ะ
อินุเนี่ยแปลว่าหมาเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ ส่วนมาชินี่แปลว่าเมือง แล้วก็เราก็เลยเอามารวมกัน แปลว่าเป็นเมืองของน้องหมา
เราจะมาเจอกับลูกสาวของพี่แอนนะคะ เป็น Shetland sheepdog
เขาเล่นกับหมาอีกตัวหนึ่งที่บ้าน เล่นไปเล่นมาเพลินเอาขาตบหัวแล้วกัดหางแล้วลากเลย
อ้าว ทางนี้กล้อง กล้องกล้องอยู่นี่
กาเซีย เรามีเรียกลูก
เออ
เออ